สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพรอุ่ยพาข้าววันนี้มา กิน อาหารเพื่อสุขภาพจ้าวันนี้ อาหารเพื่อสุขภาพใส่ไข่ใส่บรอกโคลีใส่ เห็ดใส่ข้าวโพดอ่อนนะคะใส่พริกหวานจ้ะ มาจ้ะแซ่บๆนำกันเลยจ้ะมีข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับช่องธนพรนำเด้อจ้ะปิงปิงจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ มาแซ่บๆนำกันเลยจ้า นี่เหมือนพิซซ่าเลยเพื่อนจ้ะ นี่เหมือนพิซซ่าเลยจ้า เหมือนพิซซ่าเลย <laughs> เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อน เพื่อสุขภาพ ดู โอ้คำใหญ่มาก คำใหญ่มากนี่ใส่เห็ด ใส่บรอกโคลี แซ่บมากจ้า ใส่ กะหล่ำด้วย อาหารเพื่อสุขภาพ ใส่แครอทด้วย เลิศมากทุกคนจ้ะ อ๋อลืม ใส่ไก่ฉีกด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าไก่ฉีก ไก่ย่างเราซื้อมาแล้วก็ฉีก ใส่ไก่ฉีกใส่เห็ด เห็ดบรอกโคลีใส่ หอมหัวใหญ่ แครอทพริกหวาน ใส่ทุกอย่างที่มีนะคะในบ้านใส่ได้เลย ขาดไม่ได้เลย ถ้าใครชอบชีสใส่ชีสได้เลยนะคะเพื่อน ชีสจ้ะ จะยั่ว พาร์เมซานชีสลงไป มอสซาเรลล่าชีสก็ได้ ถ้าเรามี เลิศมาก วันนี้ใส่ พาร์เมซานชีส ไม่มี มอสซาเรลล่า รสมากทุกคนจ๋า รสมาก ผักเราจะมีอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะเพื่อน วันนี้ไม่มีผักรอบๆ ผักอยู่ใน อาหารเรียบร้อย หอมอร่อย เหมือนพิซซ่าเลย รสชาติกลมกล่อม ฟินมาก ใส่ผักทุกอย่างที่มี ไข่สามฟอง รู้สึกว่าเป็นเมนูที่ เบาๆ เบาๆดีต่อสุขภาพ มาจ้ะ ฟินมาก กลิ่นรสชาติเราบรอกโคลีแล้วก็ข้าวโพดอ่อน แครอท หอมหัวใหญ่พริกหวาน มันฟินมากเข้ากันมาก ทำเองกินเอง เพื่อนจ๋า ทำอาหารอะไรที่เราทานแล้วมีความสุข ทานจ้ะเพื่อนจ๋าทำทาน ทำกินเลยจ้ะ กินแล้วมีความสุขกินเลยจ้ะ เราทำอาหารอะไรที่เราชอบเนาะ ทำกินเลย แต่ละท่านก็ชอบทานไม่เหมือนกันเนาะ เยอะมาก ทานเยอะมาก ครึ่งเลย วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้า ผิดพลาดประการไหนก็ขอโทษขออภัยนะคะ ทานไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย